เอ๊ะ เรามาเจอชุด อ่าชายฉกรรจ์ นั่งอยู่ในป่า เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้เลย สังเกตว่าเขามีอาวุธอยู่เต็มมือ อ้าว นี่ตำรวจตระเวนชายแดนนี่ หรือที่เรียกว่าตชดใช่ไหม เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดสงครามหรือไงเนี่ยฮะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ภูมิใจเสนอ
ชาติพยัคฆ์
คมนักเลง ละครสังกัด
โคลิเซียมฟิล์ม ภูมิใจเสนอ โคลิเซียมฟิล์มภูมิใจเสนอ
ละครดังเรื่อง ชาติพยัคฆ์ คมนักเลง